เมคอัพหนักขนาดนี้ ต้องนี่เลยค่ะ ว่านทิพย์ใช้ดีมากนะคะ เดี๋ยวขอถอดขนตาก่อนนี่ถอดเลย ฟึบเดี๋ยวเราจะล้างให้ดูว่าวันนี้เมคอัพหนามากนะคะ ว่านทิพย์จะเอาออกไหม มาดูกันนะคะ ปาดปาดเลย ขีดให้ดูเลย อือหือ เห็นไหม นี่นะคะเดี๋ยวนะ โห นะคะพูดเลยว่าออกดีมาก อันนี้เราจะล้างคร่าวๆให้ดูนะคะว่าตัวว่านทิพย์เนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการที่ล้างสิ่งสกปรกนะที่อุดตันนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางกันน้ำขนาดไหนนะคะเอาอยู่ใครที่อยากมีผิวหน้าดีผิวเนียนผิวละเอียดนะคะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใช้นี่เลยนะคะดีมากๆคลึงนะคะไปเลยตรงไหนที่ยังมีเมคอัพนะคะกันน้ำอยู่เนี่ยคุณคลึงได้เลยนะคะ เขาจะล้างออกดีมากนะคะแล้วตัวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะเมื่อโดนน้ำถ้ามีสิวอุดตันตรงไหนก็ล้างเลย ล้างให้ทั่วๆนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ก็เอานะคะน้ำ นี่จะกลายเป็นน้ำนม เห็นไหม ที่สำคัญค่ะ พอล้างแล้วนะคะตัวว่านทิพย์เนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า นุ่มหน้านุ่มขึ้นหน้าฟูขึ้นนะคะคุณจะหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณล้างเลยคุณจะรู้สึกว่า หน้าคุณเหมือนแบบว่าฉ่ำน้ำอ่ะคือมันดูวาวดูมีมิตินะคะเราล้างจนกว่าน้ำนมมันหมดนะคะ จะทำให้หน้าคุณเนี่ย นะเป็นเขาเรียกว่าทำให้ครีมของคุณบำรุงอ่ะมันซึมลึกขึ้นนะครีมบำรุงของคุณมันซึมลึกขึ้น และที่สำคัญนะคะใครเป็นสิวเยอะนะคะหรือว่าผิวแห้งผิวมีริ้วรอยผิวไม่ฉ่ำวาวนะคะ ว่านทิพย์เลยนะคะขวดใหญ่มากของจริงนะคะสองร้อยมิลลิลิตร สองพันห้าร้อย บาทนะคะแต่ถ้าซื้อราคาตัวแทนนะคะถูกลงจ้า